กูแก่แล้วจะขิง
เจมส์ มิลเนอร์คือนักเตะที่ไม่ได้ดังที่สุด แต่ยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ในพรีเมียร์ลีกมีนักเตะกว่า 4,776 คน แต่มิลเนอร์เจอไปแล้วกว่า 2,300 คน นั่นหมายความว่าเขาเล่นนานจนทันเจอรุ่นลูกของนักเตะหลายคนแล้ว เขาคือแข้งอังกฤษคนเดียวที่เคยเล่นบอลยุโรปให้กับ 5 สโมสรดัง ทั้งนิวคาสเซิล วิลล่า ซิตี้ Liverpool และไบรตัน ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วกว่า 23 ฤดูกาล นับเป็นปีก็ 23 ปี โคตรนาน 638 เกม 55 ประตู 89 แอสซิสต์ กวาดมาแล้วแทบทุกถ้วย ตลอด 23 ซีซั่นเล่นมาแล้วทุกตำแหน่งในสนาม ไม่ว่าจะกองหน้ากองกลางกองหลัง ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยด้วยซ้ำพีคสุดคือตอนนี้เขาใกล้จะแซงสถิติลงสนามพรีเมียร์ลีกสูงสุดตลอดกาลที่เคยเป็นของแกเรตแบร์รี่ที่ 653 นัด ขาดอีกแค่ 15 นัดเท่านั้น คำถามคือคนแบบนี้จะไม่นับว่าเป็นตำนานได้ยังไง ถ้าคุณคิดว่าเจมส์ มิลเนอร์คือตำนานพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับ